รีวิวนี้นะคะอยากให้ลืมทุกสเปคที่เคยได้ยินมาเลยค่ะ แล้วไปดูกันว่า OPPO Reno6 Z 5G เครื่องนี้ในราคาหมื่นต้นทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกที่อุ้มจะพาไปดูกันก็เรื่องของการถ่ายภาพนั่นเองค่ะ เอางี้เลยนะ นี่กลายเป็นมือถือ 5G นะคะ ในกลุ่มราคาหมื่นต้นๆ ที่กลายเป็นถ่าย Portrait ได้ดีที่สุดทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย ความว่า Portrait เนี่ยอุ้มอยากได้อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกคืออยากให้ สกินโทนมันสวยใช่ไหมอย่างที่2ค่ะอยากให้มันตัดขอบดีๆทำหน้าชัดหลังเบลอดีๆ อย่างที่3ที่อยากได้ค่ะ ซึ่งคนเนี่ยน่าจะอยากได้มากๆเลยก็คือการทำ bokeh ใช่ไหมคะ อยากให้ bokeh ด้านหลังเนี่ยเป็นวงกลมโต เจ้านี่ค่ะทำได้ครบทุกอย่างที่อุ้มบอกมาเลย มันเป็นยังไงไปดูกัน เดี๋ยวจะมาทดลองใช้งานนะคะ โหมดที่ดีที่สุดโหมดหนึ่งของเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อุ้มเลือกไปที่ Portrait นะ แล้วก็จิ้มตรงนี้ค่ะ เลือกคำว่า Bokeh Flare Portrait ค่ะ สิ่งที่จะได้มันเป็นแบบนี้อ้าว1 2 3ปึ๊บ โอเค เวลาเราถ่ายภาพใช่ไหมคะ background ค่ะ มันก็จะเป็นธรรมดาแบบนี้ บุคคลก็จะไม่ได้เด่นออกมาเท่าไหร่นัก แต่เปิด Bokeh Flare Portrait ปุ๊บ ดูซะก่อนค่ะว่าเจ้าเครื่องนี้นะคะ สามารถทำ bokeh ออกมาได้กลมโต แล้วก็สวยงามนะคะ รวมทั้งสามารถตัดขอบได้ดีมากๆนะคะ แม้บุคคลจะเป็นการถ่ายแบบครึ่งตัวแบบนี้ก็ตาม สวยงามมากๆเลยอุ้มมีตัวอย่างให้ดูอีกเพียบเลย จริงๆมีหลายภาพเลยนะคะ ที่อุ้มไปถ่ายมาแล้วประทับใจมากๆ อุ้มยกตัวอย่างกล้องหน้ารูปหนึ่งกล้องหลังรูปหนึ่งแล้วกันเนาะมาที่กล้องหลังกันก่อนค่ะ ถ้าอุ้มถ่ายแบบปกติเลยนะ หน้าพี่บีมก็จะกลืนไปกับต้นไม้แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่พออุ้มเปิด Bokeh Flare Portrait ปุ๊บค่ะ สิ่งที่มันทำได้คือ สกินโทนดีขึ้น สังเกตดูนะ สกินโทนดีขึ้นอันดับหนึ่งอันดับที่2ก็คือเฮ้ยตัดขอบดีมาก เอาว่าสามารถตัดขอบนะคะ ได้ดีกว่ามือถือราคา 15,000 20,000 25,000 อะไรแบบนี้บางรุ่นอีกนะ แล้วก็ดู bokeh ค่ะถ้าสังเกตดูค่ะก็คือพวกแสงที่ลอดผ่านต้นไม้มาแบบนี้ จะกลายมาเป็น bokeh เนาะอันนี้ก็เป็นความฉลาดที่ทาง oppo ใส่เข้ามาค่ะ bokeh ต่างๆนะคะ เม็ดก็จะกลมมากยิ่งขึ้นเห็นไหมแล้วก็มี layer ที่แบบทับซ้อนกันสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็อุ้มว่าทำได้เนียนกว่าเดิมนะคะ ก็ไม่รู้สึกว่าบุคคลเนี่ยโดดออกมาจากภาพนะคะ ก็คือยังสวยงามอยู่นั่นเอง อันนี้คือสำหรับกล้องหลังส่วนกล้องหน้าค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะทำไม่ได้ สรุปเฮ้ยทำได้แล้วก็เม็ด bokeh ดันโตกว่ากล้องหลังอีกนะคะ แต่ความแตกต่างจะนิดนึงค่ะ ก็คือหน้าคนนะ อุ้มว่า สำหรับกล้องหลังยังทำได้เนียนกว่า แล้วก็ตัดขอบได้เนียนกว่า แต่ว่าถ้าใครชอบที่ bokeh ใหญ่ๆ เม็ดใหญ่ๆนะ ใช้กล้องหน้าถ่ายรับรองว่าสวยแน่นอนค่ะ แล้วก็เนี่ยอุ้มถ่ายเซลฟี่ตัวเองนะ ยังดูดีกว่าตัวจริงเยอะเลยอะกลางคืนก็เช่นเดียวกันนะคะ กลางคืนเนี่ยต้องบอกว่า Amazing มากเลยก็คือทำออกมานะคะ อย่างนี้ bokeh ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยไล่กันสวยงามมากๆเนาะ แล้วก็ยิ่งนะคะ ถ้าสมมุติเราเอาไฟเนี่ยส่องหน้านางแบบนิดนึงนะคะ มันก็จะสวยแล้วก็เด่นขึ้นมามากกว่าเดิมอีก กล้องหน้าในเวลากลางคืนก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน อันนี้คือกล้องหน้านะคะ คือถือถ่ายเอง ด้านหลังก็ยังเป็น bokeh กลมโตเหมือนกันแบบนี้ เมื่อกี้เนี่ยอุ้มเล่าเรื่องภาพนิ่งไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ Portrait ที่เป็นงานวิดีโอเป็นยังไงบ้างค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะใส่โหมดหนึ่งที่ชื่อว่า Portrait Beautification Video มาให้ อธิบายง่ายๆ หน้าสดเอามาถ่ายก็ยังสวยนะคะ หรือว่าเช้าเพิ่งตื่นมาเลย ก็สามารถเอาขึ้นมาถ่ายได้โดยเปิด AI ของเขาค่ะ มันทำงานแบบนี้ไปลองดูกัน
โหมดต่อไปนะคะที่อยากจะแนะนำให้รู้จักก็คือเป็นPortrait Beautification Video ค่ะ ให้อุ้มเลือกไปที่วิดีโอนะคะ แล้วก็แตะไปที่หน้าคนตรงด้านบนค่ะ ตัวนี้เราสามารถเปิด AI Beautification ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ และครั้งนี้สิ่งที่ดีขึ้นคืออะไร นี่ให้ดู Skin Tone นะคะ ตัว AI Beautification ตัวนี้ค่ะจะช่วยปรับแต่งนะให้หน้าของเรา Skin Tone สวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้สีนะคะไม่โดดออกจากคอหรือว่าแขน แล้วก็ดวงตาค่ะ ให้ลองดูที่ดวงตานะคะ ก็เขาจะโฟกัสตรงนี้มากยิ่งขึ้นทำให้ตาเป็นประกายนะคะ แล้วก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น
ความสามารถของโหมดนี้นะคะก็คือการทำเนี่ยให้สี skin tone นะคะ สวยขึ้นแต่ว่ายังเข้ากับผิวที่คอ ผิวที่แขนของเรานะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าหน้าคนเนี่ยโดดออกมา skin tone สวยไม่พอให้โฟกัสที่ดวงตาค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะจัดการนะคะทำให้ดวงตาของนางแบบของเราเนี่ยมีความสดใสมากยิ่งขึ้น โดยรวมเนี่ยอุ้มว่านะคะเป็นการปรับได้เข้ากับคนไทย เข้ากับผิวคนไทย หรือว่าเข้ากับหน้าคนไทยมากๆเลย
และอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ คือระบบ Focus Tracking ค่ะ เราสามารถที่จะ double click นะคะ วัตถุหรือว่าบุคคลนะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้นี่วัด คลิกแบบนี้นะคะ2ทีปุ๊บ ไม่ว่าเราขยับไปทางไหนนะคะ มันก็จะ track สิ่งที่เรานะคะต้องการจะ focus tracking ไว้ในรูปแบบนี้
อีกจุดเด่นสำคัญนะคะสำหรับคนที่มีลูกเล็กนะแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงค่ะ น่าจะชอบอันนี้แหละคือ Focus Tracking นะคะ เราสามารถจะ track นะคะวัตถุบุคคลหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยโดยการ double click 2ทีทีนี้ค่ะไม่ว่าเราจะหันกล้องไปทางไหนนะคะ ตัวนี้มันก็จะทำการ track นะสิ่งที่เราต้องการ track ไว้ตลอดเวลา ก็ทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ทีนี้นอกจากการถ่ายภาพแบบบุคคลนะคะ การถ่ายรูปในแบบอื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ ตัวนี้นะใครที่จะไปถ่ายพวกธรรมชาติต่างๆนะคะ เขายังมี AI Scene Enhancement มาให้เหมือนเดิมนะ ดึงเอาสีสันของภาพเนี่ยออกมาได้ดีเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ยังมีเจ้าตัวนี้ค่ะ คือจริงเนี่ยกล้องหลังของเขาความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลใช่ไหมแต่ว่ามันมีโหมด Ultra Clear 108 ล้านพิกเซล ให้เรากดมาที่ More นะคะ แล้วก็เลือกที่ Extra HD ตัวนี้เนี่ยเราสามารถจะถ่ายภาพเนี่ยดันขึ้นไปได้ที่ 108 ล้านพิกเซลเลย ยังไม่พอค่ะที่ Night Mode นะคะ ก็ยังมีฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยที่ใส่มาให้ทำให้ถ่ายภาพได้สนุกสนานนะคะ มีลูกเล่นเพิ่มเติมเนี่ยมากยิ่งขึ้น นอกจากตัวเลนส์หลักของเขาแล้วนะคะ มันยังมีเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Ultra Wide นะคะ ก็จะมีมุมมองที่กว้างมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังมีความคมชัดนะคะ สวยงามดีเลย แล้วก็จะมีเลนส์ macro มาให้ทุกคน เลนส์ macro ก็ถือว่าถ่ายใกล้ๆนะคะ โอเค ใช้ได้เลย ไม่ได้ถ่ายยากมากนะ ก็แค่เข้าไปใกล้ๆวัตถุนิดนึงแล้วกดถ่ายค่ะ โดยรวมประทับใจมากๆเลยกับการถ่ายภาพกับตัวนี้ เรียกว่าเกินความคาดหมายไปเยอะเลยอะและครั้งนี้ค่ะ oppo เนี่ยเอาใจสายคุมโทน คืออะไรอะมาอย่างนี้นะคะ คุณเปิดที่รูปถ่ายใช่ไหมแล้วกดที่คำว่า edit ค่ะ เลือกไปที่อันนี้เลย AI Palette นะคะ คุณสามารถกดบวกตรงนี้นะ เพื่อนำเอาภาพนะคะ ที่มีโทนที่คุณชอบเนี่ยเอามา แล้วมันก็จะกลายเป็น palette หนึ่งนะคะ ที่อยู่ในช่องนี้ คุณก็สามารถเลือกรูปต่างๆนะคะ แล้วก็ใส่ palette นั้นเข้าไปได้ค่ะสมมุตินะคะ เวลาไม่ใส่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอุ้มอยากให้ดู Japanese นะคะ ดูญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น กดใส่เลยนะคะ ก็สามารถจะทำได้ง่ายๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบคุมโทนใน IG นะ อันนี้ก็น่าจะเหมาะเลยแหละ ถ่ายรูปสวยแล้วนะคะ ไปเล่นเกมกันดีกว่า อยากรู้เหมือนกันว่า performance มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ติดอะไรรู้ป่ะ ชอบความ Aura Glow ของมันมากเลยอะคือ texture มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะค่ะ แล้วก็ชอบมาลูบๆแบบนี้ โดยเฉพาะสีดำนะ ลูบสนุกมาก นี่เอาให้ดู เนี่ยลูบสนุกมากเลยอันนี้ติดมากนะคะ ทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ดีสำหรับการเล่นเกมคืออะไรรู้ป่ะ น้ำหนักคือมันเบาค่ะ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 173 กรัมนะคะ แล้วก็ได้หน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED Display ขนาด 6.43 นิ้วมาให้ด้วยค่ะ ส่วนชิปตัวนี้นะคะ เขาใช้ชิปที่เป็น Dimensity 800U 5G แน่นอนว่าตัวนี้สามารถใส่ซิม 5G แล้วก็ใช้งาน 5G ได้เลยตั้งแต่แกะกล่องนะคะ หลังจากที่อุ้มใช้มาเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าเขาจัดการแบตได้ดีนะ อุ้มเล่นเกมทั้ง Speed Differ แล้วก็ตัว ROV บนเครื่องนี้แหละ แล้วก็จะมีนะคะในส่วนที่เป็นเกม Assistant อยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น Game Space สามารถจะเลือกได้ค่ะว่าต้องการเป็น Pro Gamer Mode Balance Mode นะคะ หรือว่า Low Power Mode ก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ที่คุณมีอยู่ตอนนี้นะ แบตอุ้มอยู่ตอนนี้นะคะอยู่ที่ 85 83% 83% เดี๋ยวมาดูกันว่า 1 เกม ROV นะคะ แบตจะเหลืออยู่เท่าไหร่ค่ะ แต่บอกก่อนนิดนึงว่า ทุกเกมที่อุ้มเล่นมาเนี่ยแบตจะหายไปที่ประมาณ 1 หรือว่า 2% นะคะ ซึ่งถือว่าทำได้ดีนะ ถ้าเทียบกับมือถือในตอนนี้หน้าจอแบบนี้นะคะ แล้วก็มี performance ดีๆ แบบนี้นะทำได้ดีเลย ว้ายโดนเนี่ยเลยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ my god ไปไปไปไม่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 เอาเดินมาดิ ตอนนี้นะคะแบตอยู่ที่ 83% เนาะ 83% เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจบเกมนี้นะคะ แบตจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยใส่ตัว Dimensity 800U 5G มาให้ใช่ไหมแล้วก็แบตเนี่ย 4,310 มิลลิแอมนะคะ ความน่าสนใจของมันก็คือหลังจากที่อุ้มเล่นเกมมาหลายๆเกมนะ โดยเฉพาะ ROV กับ Speed Differ ที่เล่นเยอะมากๆค่ะ ตัวนี้ถือว่าจัดการแบตได้ดีมากๆนะ ที่ผ่านมาก็แบตหายประมาณ 2% นะคะ ไม่ถึง 3% ด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้นะสำหรับการเล่น ROV 1 เกมค่ะ Speed Differ ก็เล่นดีนะคือทัชได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ว่าอาจจะมีจังหวะที่แบบอาจจะปล่อยสตาร์ตตัวเนี่ยช้ากว่าเพื่อนบ้างบางทีนะคะ ที่เราเล่น หน้าจอลื่นดีนะ ปล่อย skill อะไรพวกนี้เร็วดีค่ะ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญทุกคน ตัวนี้เนี่ยถึงราคาจะไม่ได้แพงมากนะคะ แต่ว่าสามารถใช้งานHigh Frame Rate ได้ อย่างเล่น ROV เกมนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 60 fps แบบนี้ พอน้ำหนักเบานะคะ เราก็รู้สึกอยากจะถือมันมาเล่นนะคะ ในหลายๆเกมมากยิ่งขึ้นเนาะ จบเกมไปเรียบร้อยนะคะ แบตตัวนี้เหลือ 81% ค่ะ จาก 83% นะ ก็คือลดมาที่ 2% ตามคาด แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับระบบชาร์จนะ ที่เป็น 30 วัตต์ VOOC Flash Charge 4.0 ค่ะ สามารถชาร์จจาก 0% จนถึง 100% ได้ในเวลาประมาณ 49 นาทีนะคะ แรมค่ะ ให้แรมมา8 กิกนะ แล้วก็รอม 128 กิก ตัวนี้เนี่ยมี RAM extension มาให้ด้วยนะคะ เวลาที่มันต้องการใช้งาน RAM จริงๆเนี่ย มันก็จะดึงทรัพยากรมาค่ะ ทำให้มีการใช้งาน RAM ณเวลานั้นเนี่ยที่ 13 กิกได้ค่ะ เป็นอีกข้อดีหนึ่งนะที่สำคัญ หลังจากที่ใช้งานมานะคะ จะบอกว่า 2 วันแบตยังไม่หมดเลย ตัวนี้แบตอึดมากๆ ถึงตัวเลขนะคะ อาจจะแบบไม่ได้ไปถึง 5,000 มิลลิแอมนะ แต่ว่าถือว่าแบตอึดจริงๆค่ะ แล้วตัวนี้มีอะไรน่าสนใจอีกนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะรองรับนะคะการสตรีมมิ่งทั้งAmazon แล้วก็ Netflix ค่ะ ที่ระดับ HD อย่าง Netflix นะคะ ก็จะเป็น L1 แน่นอนนะ ดูได้อย่างคมชัดเลยก่อนจบกันไปนะคะอุ้มให้ดูสีจริงกันนิดนึงแล้วกันค่ะ คล้ายๆกับที่ตาอุ้มเห็นอยู่เลยนะ ตอนนี้เผื่อออกจากบ้านกันไม่ได้นะช่วงนี้ สีนี้คือสี Stellar Black ค่ะ อุ้มชอบตรงที่มีประกายนะคะ Oppo Reno Glow สวยเลย จริงๆเนี่ยแอบเชียร์สีนี้มากกว่าหน่อยนึงด้วยนะ แต่ว่าสาวๆค่ะน่าจะชอบสี Aurora มากกว่านะคะ ก็จะมีประกายReno Glow นะคะระยิบระยับเหมือนกันเลย ให้เทียบนะคะ2สีกันนิดนึงอยู่ในมืออุ้มก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะค่ะ ด้านหน้านะคะ หน้าจอก็จะมากับหน้าจอขนาด 6.43 นิ้วเป็น AMOLED เหมือนกันเลยนะ ใครสนใจค่ะก็สามารถจะ pre-order นะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 29 กรกฎาคมค่ะ คุณจะได้ของสมนาคุณนะคะ 7,099 บาท ประกอบไปด้วยนะคะ เป็น EVP card ประกันจอแตกเนี่ย 1 ปี แล้วก็เป็นลำโพงนะคะ Bluetooth speaker อันนี้ด้วยเอาเป็นว่าถ้าคุณนะคะกำลังหามือถือนะในราคาประมาณหมื่นต้นๆแล้วชอบถ่ายรูปมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากๆเลย วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ